ยี่สิบสี่ยูโร
Een foto. Ja.
แพง
Mooi.
เลือกไปทำไข่นกกระทาให้เด็กๆ
Oranje. Oranje kleur.
ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยปลาลงไปแล้วค่ะ หลังจากที่อุณหภูมิได้ที่แล้วเนาะ ปลากับมะมะกรอกนะคะ เดี๋ยว
Anchovies. Mm.
เค็มๆเปรี้ยวๆอืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานฮอลแลนด์ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของพวกเรานะคะ วันนี้เราจะพากันไปที่ร้านอินสตาทาวนะคะ ที่ดาวเฟิลนะคะ เป็นร้านอินสตาทาวที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพ่อเอ็ดดี้นะคะ จะมาหาซื้อปลาไปใส่ตู้ปลาเพิ่มนั่นเองค่ะ
<laughs> Nee. Olijfje. Olijfje in de tuin.
Papa, wat is dit?
Zoete aardappel กินไหมลูก มันหวาน
Ja, zoete aardappel.
โอ้ เปซักโซ
Ja.
Ik wil graag
Als we terug gaan, kan.
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับค่อยค่อยแวะมาซื้อเนาะ
Kom je hier weer uit.
มันหวาน มีผักผักขายนะคะ
Ja.
Is die hond? Zit hond? Is die hond?
Is een hond? Ja.
Vlinder.
Is nu wel.
โอ้บอลอัมสเตอร์ดัมมุมโปรดของแม่นะคะ ว้าว I love this I love this คอลเลกชันบอลอัมสเตอร์ดัมคอลเลกชันนะคะ ว้าว นี่ค่ะยี่สิบสี่ยูโร
Een foto. Ja.
แพง ของค่อนข้างแพงนะคะยี่ห้อนี้บอลอัมสเตอร์ดัมแต่ว่าชอบส่วนตัวชอบเพราะว่าเขาเขาแบบเขาวาดเป็นงานวาดงานเขียน
Niet doen, Lucas.
So ik eentje dit.
Tas.
เว้ยกระเป๋าชอบ
Hier.
โอ้ป๊อปคอร์นของปลอม อันนี้อันนี้เดี๋ยวว่าดู อันนี้เครื่องดื่มอะไรทำไม เล็ก
Klein.
ๆอ๋อ มันเป็นแบบ เป็นดื่มจิบชา มุมนี้คือว้าวมาก มุมดอกไม้แห้ง ว้าว สวยจัง เลย
Lucas, kijken met de ogen.
ดอกไม้ สวยงามดอกไม้ เอ่อ เป็นดอกไม้พลาสติก โซนดอกไม้พลาสติกนะโซนแจกัน เทียนหอม เราซื้อไปแล้วกลิ่น อ่า
Grote vazen.
กลิ่น กลิ่นอะไรนะ กลิ่นราสเบอร์รี่หอมมาก
Kaarsen.
ยังมีอยู่เดี๋ยว หน้า หน้าหนาวนี้ซึ่งคือต้องจุดเทียนหอม เพิ่มความอบอุ่น แล้วก็กลิ่นหอมในบ้านนะ
Kaarsen.
อืมจุดประสงค์หลักที่มาวันนี้ก็คือ คุณพ่อจะมาซื้อปลาเพิ่มนะคะ ปลาอยู่ไหนลูก
It's a papa. It's a ba.
อู้น่ารักจังเลย
Baby. It's a baby.
เอ็มเบบี้ปลา ปลาน้อยเหรอลูก
Nee, is geen baby.
เนี่ยเดซลิซ่าฟิเบบี้
Zo, goeie.
ก้อยกาบปลาปลาครับ
The angle. Mama angle. The angle.
แองกลัว กลัวไม่ใช่กู ลิซ่า กลัว
Ba.
กลัวปลาทำไม มันน่ารักมันไม่อันตรายนะ อู้
Wow.
หอย
It's a high.
อืม
It's again.
กินไม่ได้
Again.
<laughs> ไปทำไปกินหอยโข่งบ้านเขาด้วยลูก
Nifa. Nifa.
อืม
Fish.
Schuiverstaart.
My fish.
ลิซ่าบอกให้ได้เซาเว้าอยู่ เอา
Lisa. Go. Ikiboo. Ikiboo.
เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งเร่งเอ่อหลอดไฟ หลอดไฟสำหรับในครัวนะคะ ว่าจะเปลี่ยนหลอดไฟสำหรับในครัว
Wow.
เล็งเล็งไว้ก่อน
Wow. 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 Wow.
สวยเนาะลูกกันเนาะ
Yeah.
Bijna niet.
อันไหนสวยปะปะ
Hallo.
สรุปเราได้กระเป๋าใบเดียว เพราะว่าปลายังซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ่าเขาเพิ่งเอาปลามาลงเนาะแล้วแบบต้องต้องอ่าให้ปลามันชินกับน้ำที่ว่ายก่อน ถ้าเกิดว่าซื้อตอนนี้ ปลามันอาจจะตายได้ ก็คือต้องให้มันชินชินกับน้ำก่อนนะ
Zo, aanwijzen, precies.
Het is spicy. Je hoeft je niet mee zo te bemoeien.
เออเผ็ดเหรอลูกพริกเผ็ดใช่ไหมเจอกันพริกอันนี้ร้อยเก้ายูโรนะคะ แพงมาก ใช่ไหมป๊าป๊าร้อยเก้ายูโร
Niet waterresistent.
Goud, papa. Gouden lamp. Mama, aardbei.
อ๋อจ้ะ
Aardbei. Mijn aardbei.
Ja, zwarte.
Mijn aardbei. Zijn aardbei.
Leuk.
Een
Wacht hè.
อร่อยไหม
Mm, lekker, lekker.
Lekker lekker อ่ะหนูกินขนมก่อนเพราะว่าอ่ะหนูกินนี่ก่อนเพราะว่าเมื่อเมื่อเช้า
Bau.
เมื่อเช้าลิซ่ากินอาหารเช้านิดเดียวนะ ก็เลยแบบ ซื้อนี้ให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Bau.
Stond van voren boven, nieuw kruimelier.
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมลิซ่า อร่อย เยี่ยม กาแฟเย็นนะคะ กาแฟเย็นที่นี่อร่อยมากค่ะ แล้วก็รสชาติเข้มข้นมากเลยนะ อะไรนี่ น้ำอะไรปะปะ
Proeven. Kokos, kokos mango.
หืม
Kokos mango.
มะพร้าวมะม่วง
Mm, waar is ik?
อืม อืม เอ็ดดี้ชอบกินเอ่อมะพร้าวกะทิ อืมลิซ่าจะกินเหรอลูก อร่อยไหม
Mm, lekker, niet spicy.
Niet spicy, nee. <laughs>
Niet spicy.
อืม
Niet spicy. Mm, mm,
Goed zo.
คือเราเพิ่งกินอาหารเช้าก่อนมาเนาะ แล้วลิซ่ากินอาหารเช้านิดเดียวก็เลยสั่งขนมปังให้ เดี๋ยวซื้อมันหวานไปไปทำไข่นกกระทาเนาะลูก เอาจากสองสองถุง เดเซ
vijfhonderd gram
แป
per negenentachtig cent per vijfhonderd gram. In de zak zit meer dan vijfhonderd gram, dus het kost meer.
อ๋อ
Maar dat is nog steeds niet duur.
เอาลูกัสเลือกให้ลูกัสเลือก ลูกัสเลือก
Het is een, het is een halve kilo.
แล้วจะเอาไปไว้ทำไข่นกกระทา มันหวาน
Hoeveel?
อ่า หนูเลือก เอ่อ เอา <laughs> นี่นี่ลูก เทปนี่ปะปา Kinderen
Ik hou vast.
Hij is นั่น <laughs> ปะปาวาแต่ลูกอะ
Hey. Nee, hey, ik kies,
ปะปาให้โบคดาน
kies wel die donkere, die is een beetje mooi.
เลือกไปทำไข่นกกระทาให้เด็กๆ
Die oranje, oranje kleur.
Hoezo?
ออรันยาดิสยงอะ
Ik wil deze ook.
Ja, is mooi.
เอาเอานี่เอาเอาสีนี่สีแบบนี้นี่
Niet die donkere.
Ik wil die ook.
Oude aardappels.
เอาลิซ่าเลือกลูกเอาลิซ่าเอาอันไหน
Eén donker.
Hm?
Ik wil één donker. En die heb ik.
Nee, Lisa niet doen.
นี่นี่ไหนพอยังทำไข่นกกระทา เออ พอแล้วแหละ
Oké.
ค่ะ เนื่องจากว่าร้านที่เราไปมานะคะ เขายังไม่ขายปลาให้นะคะ เพราะว่าปลาที่เอ็ดดี้อยากได้คือเขาเพิ่งเอามาลงใหม่นะคะ เขายังไม่สามารถขายให้ได้ เพราะว่าถ้าขายตอนนี้คือน้องจะตายนะคะ คือต้องปล่อยให้ปลานะคะว่ายน้ำให้ชินกับอุณหภูมิของน้ำก่อนนะคะ ถึงจะขายได้ค่ะ ถ้าร้านแรกไม่สำเร็จก็มาต่อร้านที่สองค่ะ ชื่อว่าร้านฮอนบักนะคะ ที่นี่ก็มีปลา มีพันไม้ขายเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งเอ็ดดี้ก็เคยมาซื้อปลาที่นี่แล้วนะคะสองครั้งค่ะ ค่ะ เอ็ดดี้กับลูกัสเข้าไปในร้านกันสองคนนะคะ ส่วนมุก็ต้องอยู่ในรถค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่านอนหลับนะคะ ก็ต้องอยู่เฝ้าน้องลิซ่าค่ะ คนสวยหลับแล้วค่ะ คนสวยหลับแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง น่าจะเกือบบ่ายโมงแล้วนะคะ ลิซ่าก็ง่วงแล้วเนาะ ได้เวลานอนแล้วลิซ่าค่ะ ตอนนี้คนสวยตื่นนอนแล้วค่ะ รอป๊าป๊ากับพี่ลูกัสอยู่นะคะ คือโทรไปถามป๊าป๊าเมื่อกี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ก็เลยไม่เข้าไปนะ เราก็เลยรออยู่นี่นะลูกเนาะ ค่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะก็ได้อะไรมานะไปซื้อไม่ได้อะไรมาเยอะค่ะก็เอ็ดดี้ก็ได้ปลามานะคะ แล้วก็เราได้อันนี้เป็นกระเป๋าช็อปของบลอนอัมสเตอร์ดัมนะแล้วก็เป็นมันหวานนะคะเดี๋ยววันหลังวันหลังอ่า โอ้อันนี้สีเขียวลูกวันหลังจะพาเด็กๆทำขนมไข่นกกระทานะคะนี่ได้เป็น มันหวานสีส้มค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้อาหารเย็นมุกจะทำเป็นเมนูแกงเผ็ดไก่นะคะแกงเผ็ดไก่ก็เลยซื้อเป็นใบโหระพามาค่ะจริงๆใบโหระพาที่หลังบ้านก็มีนะแต่ว่าเด็ดกินบ่อยจนมันโตไม่ทันนะคะก็เลยได้ซื้อแบบเป็นใบโหระพาฝรั่งมาใส่ ไม่เป็นไรก็หอมเหมือนกันค่ะอ้าว โหแม่ยังไม่ได้กินสักสักลูกเลยนะ <laughs> คือจะหมดแล้วนะ จากที่เต็มเต็มคือจะหมดแล้วนะขนมช็อกโกแลต ค่ะและนี่ก็คือปลาที่เอ็ดดี้ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานทนทานหรือเปล่าเพราะว่าปลา คือตายไปหลายตัวแล้วนะคะอย่างปลาสลิดเราซื้อมาสองตัวใช่ไหมตายหมดแล้วนะคะปลาสลิดคืออยู่ไม่ทนอยู่ในตู้ปลาแบบนี้ไม่ทนนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ตามธรรมชาตินั้นก็คือจะทนทานแต่ว่า อ่าปลาอันนี้ที่มุเลือกนะคะนี่ปลาสีสีดำสีขาวเนี่ย คืออยู่ทนคงกระพันมากไม่คิดว่าจะอยู่ทนขนาดนี้นะนี่น้องเขาแบบ สบายมากส่วนปลาสีส้มก็ตายไปหลายตัวแล้ว ปลาสีดำก็ตายไปบ้างแล้วแล้วก็มีปลาเขาเรียกว่าแก๊สเบลนะคะสีดำที่เป็นท้องสีท้องของเขาจะเหมือนสีของเชอรี่เขาออกลูกมาประมาณ โอ้ประมาณ สามสิบ สามสิบตัวขึ้นไปอะค่ะ แล้วก็ปลาสีเหลืองปลาสีเหลืองก็คือออกลูกมาเยอะ มากเลยนะคะแล้วก็มีตายไปบ้างนะคะ คืออายุปลาพวกนี้คือเขามีอายุประมาณสองปีตัวที่ตายไปบางตัวก็คืออายุเขาก็น่าจะถึงวัยอันสมควรของเขาแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยปลาลงไปแล้วค่ะหลังจากที่อุณหภูมิได้ที่แล้วเนาะ หลังจากที่ปลาปรับตัวกับอุณหภูมิน้ำที่อยู่ในตู้ปลาได้แล้วนะคะก็ ปล่อยลงไปอันนี้เป็น หางออกออกสีเหลืองๆนะคะตรงเอ่อปลายลำตัวออกสีเหลืองๆนิดนึงแล้วก็ตรงหัวจะเป็นสี สีสามอะไรสีสามสีส้มเหรอลูกไม่ใช่สีส้มตรงตรงหัวจะเป็นสีเทาๆนะคะ
Ja,
โอ้ของของเกลี้ยงเลยนะวันนี้นะ ใบ ใบนั่นเลย
Ja.
โอ้นี่ก็เกลี้ยงเลยนะนี่นะ <laughs> โอ้ยมาช้อปปิ้งวันอาทิตย์เป็นสภาพนี้นะคะ ของหมด ผลไม้
Mango, die wel.
นี่เอาใส่รถเข็นให้แม่
Kijk.
เอาลิซ่ากินกล้วย
Kijk. Mama.
ปลากับมะมะกรอกนะคะเดี๋ยว
Anchovies. Mmm.
เค็มๆเปรี้ยวๆอืมอร่อยเค็มๆเปรี้ยวๆอร่อยมากเอาไหมอืมแล้วก็
Lucas niet?
<laughs>
Nee, dat, nee, dat kan niet.
Mama, Kiki, Kiki.
Bye bye. Zachtjes, hier. Zachtjes. Zachtjes. Niet wegrennen, hè. Pas erop. Pas erop.
ลิซ่านั่งนั่นเหรอลูก เอา <laughs> นั่งนี่เหรอ นั่งนั่งรถแม่ไหมนี่
Lucas.
ค่ะหลังจากที่พวกเราไปตะลอนกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ไปซื้อปลานะคะ ไปร้านค้านะคะ เมื่อกี้ก็ไปซื้อกะทินะคะ ลืมอีกแล้วค่ะ ลืมซื้อหน่อไม้มาอีกหนึ่งกระป๋องนะคะ มีอยู่กระป๋องหนึ่งว่าจะไปซื้อหน่อไม้มาใส่ แกงแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้นะคะ วันนี้อ่าก็ไม่เป็นไรค่ะขี้เกียจไปอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะเอากระป๋องเดียวก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะจะแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้นะคะมุจะทานกับขนมจีนนะคะ วันนี้ส่วนเมนูของฝรั่งวันนี้ก็ง่าย ๆนะคะ เป็นเมนูอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาลงมือเตรียมทำอาหารเย็นกันเลยค่ะ ดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักราดขนมจีนกันเลยนะคะ
E.
ค่ะ มากินข้าวเย็นกับอีสานฮอลแลนด์ค่ะ วันนี้ฝรั่งทานแบบง่ายๆนะคะ
แม่
ไอ
Zie je mij op de camera?
มา นี่ไก่
จ้ะ
Jazeker.
มามานี่ไก่
Want ik dacht hij zit
ใช่ลูก ไก่ นี่ไก่
ไก่
ไก่ เดี๋ยวเป่าให้นะ
มานี่ไก่
หลังจากที่พวกเราไปตะลอนกันวันหยุดมานะคะ
ไก่
ตอนนี้ก็ได้เวลาทานอาหารเย็นแล้วนะ
ไก่ไก่ มานี่ไก่
จ้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไก่
ไก่กิโนเกา
ไก่หน
มันหมูเกียวเยา
อันนี้ นี่ไก่อร่อย
ไก่ไก่
ขนมจีนนะคะ ขนมจีน
ไก่
วันนี้กินขนมจีนแกงเผ็ดไก่นะคะ แกงเผ็ดก็แบบ เออไม่ได้ใช้เป็นกะทิไทยเนาะ มันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้กะทิของยี่ห้อไทยมันจะอร่อยกว่านะ มันไม่มีอะค่ะ หาได้แค่นี้นะคะ
Frikandel speciaal.
แต่ก็ได้อยู่เนาะ
Lekker, Lisa. Lekker eten, hè?
อร่อยดี ช่วงนี้เป็นหวัดนะคะ หมูเสียงอาจจะแบบแหบๆนิดนึงนะ พออากาศเริ่มเปลี่ยนก็ก็เป็นค่ะ ลิซ่าก็เป็นนะ ติดมาจากโรงเรียนนะ อื
Warm genoeg?
ม อร่อย อร่อยอยู่นะ ได้อยู่นะ ลูกัสยิ้มทำไม ลูกัสขำอะไรลูก ค่ะสำหรับ
Koelkast geen. <laughs>
ซอสป๊าป๊าบีบซอสแล้วมัน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิป อี พี วันหยุดของเรานะคะ วันหยุดสัปดาห์หน้าพวกเราจะพากันทำอะไรหรือว่าอยู่บ้านเฉยๆนั้นอย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
บายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยดิฉันสวัสดีค่ะหน่อย
ขอบคุณครับ
Ciao, ciao.
ใช่
รอวันนี้ครับ
โอเค เจอกันใหม่นะคะ
โอ้โอ้